เนื้อส่วนไหนคือ the best ครับผมเนื้อสันนอกกับเนื้อสันใน
สันนอก
สันใน
เฮ้ย
ไม่เอามันเลยเหรอ
เออจริงๆถ้าเลือกก็กินบ่อยกว่า
ต่อไปสันนอกสันในกับ ribeye
Ribeye
ลิปอาย
ribeye ติดมันหน่อยแต่ว่าโอ้โห ribeye มันนุ่มอะ
มีมัน เออมันนุ่มใช่มัน
ribeye มันนุ่มจองร้านสเต็กได้ไหม
<laughs> ribeye หรือสะโพก
ribeye ว่ะ
ลิปอายลิปอาย
ribeye หรือใบพาย
ribeye พี่ชอบไปพายเหรอไม่ ribeye
ลิปอายว่ะ
ribeye มันคือซี่โครงอ่ะ
ribeye หรือเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
เฮ้ย
ไม่ไม่แล้วเสือร้องไห้เนี่ยไปอยู่ส่วนไหนของสเต็กวะ
ribeye ผม ribeye
มันเรียกว่า brisket อะผมไม่รู้เหมือนกันว่า
อ๋อ brisket
อ๋อ
อ่า
ใช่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 
มันคือ brisket อ่ะ
ผม ribeye
ผมเสือร้องไห้
โอเค ribeye เสือร้องไห้หรือเนื้อซี่โครง
เสือร้องไห้
ribeye
ribeye เสือร้องไห้หรือเนื้อน่อง
ribeye
เนื้อน่องมันจะเหนียวเหนียวป่ะ
เออเนื้อเหนียว
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ก็เหนียวนะ
มันแซ่บมันแซ่บ
แต่มันได้กรุบได้กรุบ
สุดท้าย ribeye เสือร้องไห้หรือเนื้อใบบัวรู้จักเนื้อใบบัวปะ
เนื้อใบบัว
เนื้อใบบัวมันจะเป็นตัวหนึ่งอ่ะมันจะมีอยู่หน่อยหนึ่งจะแพงๆหน่อย
โอ้ไม่เคยว่ะ
แฟรงค์ ไม่เคยว่ะ
ribeye
เสือร้องไห้
เฮ้ย
เสือร้องไห้น้ำจิ้มแจ่วเท่านั้น
ribeye น้ำจิ้มเกรวี่สเต็ก
แต่พออีสาน
อ่ะ ไปอะไรวะนิวทาวเวอร์ป่ะ
<laughs>